เหรียญ10บาทโลหะสองสีวาระที่37เหรียญครบ130ปีการตรวจเงินแผ่นดินไทย กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์เหรียญ10บาทโลหะสองสีนะครับในวันนี้นะครับผมก็มา พูดคุยนะครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งเหรียญที่สำคัญ นั่นก็คือเหรียญครบ130ปีการตรวจเงินแผ่นดินไทยนะครับ เอาละเรามาดู รายละเอียดกันดีกว่านะครับเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับมีน้ำหนัก 8.5 กรัมด้วยกัน มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น 3 ล้านเหรียญมีการครบรอบวาระนะครับของเหรียญกษาปณ์คือ 18 กันยายน ปีพุทธศักราช 2548 มีการประกาศออกใช้งานเหรียญนะครับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2549 นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญมีทั้งหมด 3 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ 3 ล้านเหรียญ เอาล่ะ เรามาดูรายละเอียดหรือลวดลายของหน้าเหรียญกันเลยดีกว่านะครับด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภู จุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับทั้งสองพระองค์พินพระพักตรงทางเบื้องขวา ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญด้านบน นะครับด้านบนขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนั่นเองนะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวผมจะแช่ให้ชมสัก 5 วินาที พลิกกลับมาชมด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ กลางเหรียญมีรูปตาคันช่างวางอยู่หน้าพานรัฐธรรมนูญนะครับหน้าพานรัฐธรรมนูญ และมีลายไทยประดิษฐ์นะครับประดับอยู่โดยรอบนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าครบ130 ปีการตรวจเงินแผ่นดิน 18 กันยายน 2548 นะครับด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคาคือ 10 บาทไทยนะครับโดยมีจุดคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นการครบรอบ130 ปีนะครับการตรวจเงินแผ่นดินไทย สำหรับเหรียญนะครับชนิดราคาเดียวกันในวาระอื่นๆนะครับจะไม่มี นะจะมีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวใน วาระนี้นะครับสำหรับเหรียญซีรีส์ทั้ง61เหรียญของซีรีส์เหรียญ10บาทโลหะ2สีนั้นนะครับ เราจะกล่าวกันว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่น่าสนใจและก็เป็นเหรียญที่ระลึกที่น่าสะสมนะครับสำหรับนักสะสม ก็ดีหรือคนทั่วไปก็ดีนะครับจะได้สะสมกัน เก็บกันเอาไว้นั่นเองนะครับ